ถ้าเป็นพืชไร่เองนะครับ ก็กำจัดสารวัชพืช หรือการคุมวัชพืชก่อนก่อนปลูกหรือหลัง ก็ทำให้หน้าดินตึงนะครับทำให้หน้าดินตึงนะครับ แล้วก็เกิดมา วัชพืชเกิดมาก็ทำลายนะครับ อันนี้ก็จะบ่งบอกถึงการทำลายจุลินทรีย์ในดินนะครับ แต่องค์ประกอบจุลินทรีย์ในดินเนี่ยมันก็มีส่วนประกอบสำคัญนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือการปลดปล่อยของธาตุที่องค์ประกอบที่อยู่ในดินอ่ะได้น้อยนะครับ ได้น้อยเกิดจากสภาวะอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับ น้ำท่วมก็ดึงใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้ ใช้ได้น้อย ใช้ไม่ได้เลย ปิดอ่าเขาเรียกว่าปิดการดูดซับอาหารต่างๆเลยนะครับ หรือภาวะที่แล้งนะครับ มีความชื้นไม่เพียงพอนะครับพืชก็ไม่ทำการ ดึงประจุหรือทำการ ดูดซับประจุที่นำมาใช้กับตัวเองได้นะครับ อาจจะได้บ้าง อาจจะได้น้อย อันนี้ก็มีผลนะครับ แล้วเกิด สภาวะในการที่ระดับอากาศแปรปรวน อย่างเช่น วันนี้อาจจะเจอฝนนะครับ เจอร้อน เจอหนาวนะครับ ในสามฤดูนะครับ แต่ถ้าเป็นพืชก็คือแปรปรวนเลยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงกันในส่วนของ My Super Plant นะครับ หนึ่งนะครับหลักๆเลยข้างขวดของเราโดดเด่นสวยงามจับต้องได้นะครับ ราคา ไม่แพงนะครับ ต้นทุนหลักพันนะครับ ถ้าเป็นข้างขวดนะก็หลักพันนะครับ ถ้าเป็นราคาสมาชิกก็ไม่เกินพันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันมี ติด งานวิจัยจุฬาลงกรณ์ตัวนี้ซึ่งเห็นได้เด่นข้างขวดนะครับ ทำไมทำไมผมต้องบอกตัวนี้นะครับ เพราะว่าหลายพื้นที่นะครับ อาจจะมีรูปลักษณ์คล้ายๆกันแบบคล้ายๆกันนะครับ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ การที่จะมาติดบริษัทบริษัทเทคโนโลยีจำกัดตรงนี้นะครับ งานวิจัยตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีข้อมูลนะครับทำไม่ถูกต้องถามว่าเราเราเนี่ยเป็นผู้ กระจายสินค้าเนี่ยถามว่าถ้าไม่มีที่มาที่ไปผิดไหมนะครับ ก็ผิดอีกนะครับ เพราะว่างานวิจัย การที่จะนำงานวิจัยที่ อยู่บนหิ้งนะครับ อยู่บนหิ้งเอามาใช้เนี่ย ใช้ถ้ามันอยู่ที่บนหิ้งต่อให้ขังต่อให้อะไรมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ แต่วันนี้บริษัท พี เค ได้นำสินค้าตรงนี้นวัตกรรมตรงนี้มาใช้แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ กับพืชโดยตรงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าในขวดนี้มันมีสารที่ทำให้พืชเจริญเติบโตแบบไหนนะครับ ตัวแรกก็เป็น ฟอร์มิเบติกนะครับ แล้วก็ มีดิฟิตออยโคนะครับ ฟูโซซามีนนะครับ ตัวนี้ทำไมต้องเป็นตัวนี้นะครับ เป็นสูตรลับเฉพาะที่ดัดแปลงพันธุกรรมนะครับ ที่ผ่านการวิจัยพัฒนาคุณภาพนะครับ พิเศษ พิเศษคำว่าพิเศษ พิเศษไหม ก็พิเศษสุดเลยนะครับ เฉพาะสำหรับพืชที่ ทำให้สามารถดูดซึมนะครับ ไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวนี้นะครับ ก็คือจุดเด่นตัวแรกนะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็จะมีกลุ่มของ แอสเซนตินะครับ เอ่อ relative นะครับตัวนี้ผมอาจจะภาษาอังกฤษอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ สารที่เต็มไปด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือแร่ธาตุที่จำเป็นต่อพืชนะครับ ก็มีกลุ่มสารอาหารต่างๆเลยนะครับ ที่มีประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมนะครับแคลเซียมกำมะถันแมงกานีสสังกะสีทองแดงโพแทสเซียมนะครับไนโตรเจนนะครับ ต่างๆอยู่ในขวดนี้นะครับถามว่าไนโตรเจน พืชจะนำไปใช้เยอะนะครับโพแทสเซียมก็ไปใช้เยอะนะครับ แต่ธาตุต่างๆที่มีองค์ประกอบอย่างแคลเซียมโบรอนต่างๆเนี่ยในการเสริมสร้าง โครงสร้างของพืชต่างๆเนี่ยจำเป็นต้องมีจำเป็นต้องครบนะครับ ในกลุ่มตัวนี้นะครับ